หากพูดถึงอำเภอนาเชือกคงนึกถึงปูทูลกระหม่อม ที่อาศัยอยู่ภายในป่าดูนลำพัน ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาศึกษาประวัติป่าดูนลำพันกันค่ะ ประวัติความเป็นมาเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพัน ได้มีการค้นพบปูน้ำจืดซึ่งมีสีสันสวยงามชนิดใหม่ของโลกในปี พ.ศ. 2536 ในพื้นที่ป่าดูนลำพัน ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ภายหลังได้ขอพระราชทานชื่อว่าปูทูลกระหม่อม ซึ่งเป็นพื้นที่แห่งเดียวที่พบปูชนิดนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ผืนป่าดูนลำพันแห่งนี้ ตลอดจนทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่ารวมทั้งเพื่อเป็นการป้องกันภัยคุกคาม และปัญหาการบุกรุกที่พื้นที่และระบบนิเวศ ซึ่งจะส่งผลให้ปูทูลกระหม่อมสูญพันธุ์ได้ ทางจังหวัดมหาสารคาม และกระทรวงวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมจึงร่วมกันพิจารณาประกาศให้พื้นที่ป่าดูนลำพันเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม โดยออกเป็นประกาศกระทรวงฉบับที่ 7 เมื่อปี พ.ศ. 2539 ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พ.ศ. 2535 ต่อมากรมป่าไม้โดยส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้ส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจพบว่า นอกจากปูทูลกระหม่อมแล้ว ป่าดูนลำพันแห่งนี้ยังมีความหลากหลายทางธรรมชาติ ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ป่า จึงได้ดำเนินการเสนอต่อกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ และได้มีการประกาศกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ เมื่อวันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2541 โดยนายปองพล อดิเรกสาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กำหนดให้พื้นที่สาธารณประโยชน์ป่าดูนลำพันในท้องที่ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 116 ตอนพิเศษ 40 ง ลงวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2542 สถานที่ตั้งและอาณาเขต เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพัน ตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ระหว่างเส้นละติจูดที่ 103 องศา 01 ลิปดา 30 ฟิลิปดา เส้นลองจิจูดที่ 15 องศา 45 ลิปดา 57 ฟิลิปดา ระหว่างที่ 5640 IV พิกัด 48 QUC 8491442 พิกัด 889445 อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอนาเชือก ประมาณ 3 กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด 343 ไร่ สภาพพื้นที่โดยทั่วไป พื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันเป็นพื้นที่ขนาดเล็ก สูงจากระดับน้ำทะเล 180-200 เมตร ลักษณะพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ลุ่มสลับที่ดอน มีคลองชลประทานตัดผ่านกลางพื้นที่ ส่วนบนของพื้นที่ติดอยู่กับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 219 บรบือนาเชือกพยัคฆภูมิพิสัย มีลักษณะเป็นพื้นที่ดอนลาดเท ลงสู่แนวคลองชลประทาน ลักษณะของดินเป็นดินร่วนปนทรายมีความเค็มสูงมีสีแดง ความอุดมสมบูรณ์ต่ำเนื่องจากผิวหน้าดินถูกนำไปก่อสร้างถนนแผ่นดินหมายเลข 219 พื้นที่บริเวณนี้จึงจัดเป็นพื้นที่บริการไว้คอยบริการต้อนรับนักท่องเที่ยว มีอาคารสำนักงานและบ้านพักของเจ้าหน้าที่ ส่วนที่ที่อยู่ติดทางบริเวณทิศตะวันตกของชลประทาน คิดเป็น 60% ของพื้นที่ ลักษณะเป็นที่ราบลุ่มมีหนองน้ำขนาดใหญ่เรียกว่าหนองดูน มีหน้าตาไหลผุด ซึ่งมีตาน้ำไหลผุดขึ้นมาตามธรรมชาติ โดยบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์ และความชื้นสูงระดับน้ำใต้ดินมีความลึกจากผิวดินโดยเฉลี่ยประมาณ 1-2 เมตร พื้นที่บริเวณนี้จึงเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของปูทูลกระหม่อม ลักษณะภูมิอากาศ ในฤดูร้อน มีอากาศร้อนอบอ้าวเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงมิถุนายน โดยอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ประมาณ 37 องศา ในเดือนเมษา ความชื้นสัมพัทธ์สูงสุด 93% ต่ำสุด 73% ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม มีปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ย 1,280 มิลลิเมตรต่อปี โดยเดือนที่มีฝนตกมากที่สุดคือเดือนกันยายน เฉลี่ย 386 มิลลิเมตร ความชื้นสัมพัทธ์สูงสุด 93% ต่ำสุด 84% สถิติปี พ.ศ. 2545 ฤดูหนาว อุณหภูมิค่อนข้างเย็น อากาศแห้งและมีลมแรง พืชพรรณและสัตว์ป่า สภาพพื้นที่ป่าของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพัน มีลักษณะค่อนข้างพิเศษคือพื้นที่ที่อยู่ด้านทิศตะวันออกของชลประทาน มีสภาพป่าเป็นป่าเต็งรังไม้เด่นได้แก่ ไม้สะแบงหรือไม้กราด และต้นรวงไทร พืชสมุนไพรที่พบเช่น โด่ไม่รู้ลืม ขี้อ้น หญ้าน้ำค้าง เป็นต้น ส่วนพื้นที่ป่าที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของคลองชลประทาน มีสภาพป่าลักษณะเป็นป่าผสม กล่าวคือป่ากึ่งดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ และสภาพคล้ายป่าพุ ไม้เด่นที่พบได้มาก เช่น ต้นเชือกหรือต้นรกฟ้า ต้นพลู ต้นหว้า ไผ่ป่า ต้นข่อย ต้นแคทุ่ง เฟิร์น นอกจากนี้ยังมีพืชที่จัดเป็นสมุนไพรมากมายหลายชนิด ได้แก่ เครือเอ็นอ่อน เถาเอ็นอ้า แก้วมือไว ว่านแผ่นดินเย็น กวาวเรือ เท้ายายม่อม เท้ายายม่อม กล้วยไม้ที่พบในป่าดูนลำพันมีหลายชนิด เช่น กะเลกะล่อน คูลู เป็นต้น ชนิดสัตว์ป่าที่พบส่วนใหญ่เป็นสัตว์ขนาดเล็ก ได้แก่ สุนัขจิ้งจอก อีเห็น พังพอน ตะกวด จิ้งเหลนน้อยหางยาว หรือที่เรียกว่างูขา เป็นต้น ส่วนสัตว์จำพวกนกพบมากที่สุด ทั้งจำนวนชนิดและจำนวนปริมาณ โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวจะมีนกอพยพที่หนีความหนาวมาจากประเทศจีนเป็นจำนวนมาก เช่น นกยางโทนน้อย นกยางโทนใหญ่ นกยางกอกพันธุ์จีน นกแขวก นกเป็ดแดง เป็นต้น
ค่ะ
อยากถามว่าความเป็นมาของป่าดูนลำพันยังไงคะ
ค่ะ ป่าดูนลำพันนะคะ เมื่อก่อนก็เป็นที่สาธารณประโยชน์ของชาวบ้านที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ มาใช้ประโยชน์อย่างเช่น เมื่อก่อนชาวบ้านก็จะมาเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้หรือว่าหาปูหาปลาไปกินนะคะ ก็จะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ป่าดูนลำพันเราก็จะมีการค้นพบปูทูลกระหม่อม ซึ่งเป็นปูที่หายากแล้วก็มีหนึ่งเดียวในโลก แล้วก็ได้รับพระราชทานนามให้เป็นปูน้ำจืดที่มีสีสันสวยงามถึง3สีนะคะ แล้วก็ต่อมาที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นปูทูลกระหม่อมหรือว่าความหลากหลายทางธรรมชาติ ต่อมาก็เลยได้จัดตั้งเป็นเขตห้ามล่า เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันเมื่อปีพ.ศ. 2541
ค่ะ
แล้วก็ที่ได้จัดตั้งเป็นเขตห้ามล่าก็คือมีความป่านี้จะมีความสำคัญก็คือมีความหลากหลายทางธรรมชาติ แล้วก็มีสัตว์ที่สำคัญก็คือปูทูลกระหม่อม ดังนั้นก็เลยได้จัดตั้งเป็นเขตห้ามล่าเพื่อที่จะให้ปูทูลกระหม่อมแล้วก็สัตว์ต่างๆได้มีที่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยนะคะ ค่ะ ประวัติคร่าวๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถือได้ว่าป่าดูนลำพันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดมหาสารคาม